ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยเจอคนแบบนี้มาในชีวิตนะคะ คนที่คิดลบ หรือว่ามองโลกในแง่ร้ายค่ะ คนที่มีอุปนิสัยแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบอะไรกับตัวเขาเอง แล้วก็คนรอบข้างหรือเปล่านะคะ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์นายแพทย์กานต์ จำรูญโรจน์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์การด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ เราเคยพูดถึงคนที่มีความคิดบวกไปแล้วนะคะ หรือว่าคนที่มีอุปนิสัยต่างๆนะคะ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบทั้งในด้านดี แล้วก็ด้านไม่ดีกับตัวเขา วันนี้จะมาพูดถึงคนที่มีความคิดลบกันบ้างค่ะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเรียกคนคนนั้นว่าเป็นคนที่มีความคิดลบมองโลกในแง่ร้าย
ครับ
มันต้องขนาดไหนถึงจะเรียกว่าเป็นคนคิดลบคะอาจารย์
อืมครับต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าเวลาที่เราเรียกว่าเอ่อเป็นคนคิดลบหรือคนคิดบวกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นการที่เรามักจะไปจัดหมวดหมู่ด้วยตัวเองนะครับนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยด้วยเรื่องของการศึกษาบางอย่างเช่นการศึกษาทางจิตวิทยานะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
เขาอาจจะต้องมีการที่อาจจะอยากจะศึกษาคนที่มีแนวโน้มที่จะมีความคิดลบหรือคนที่มีแนวโน้มที่มีความคิดบวก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะจัดหมวดหมู่ออกมาเป็นเป็นอาจจะเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับ ไม่มีหรอกครับคนที่จะคิดลบอย่างเดียวหรือคิดบวกคิดบวกอย่างเดียว
อืม ค่ะ อืม
นะครับ จริงๆจะเห็นว่าคนที่มักจะคิดลบเขาก็สามารถคิดบวกได้หรือว่าคนที่มักจะคิดบวกเขาก็สามารถที่จะมีความคิดลบได้มันไม่มีใครหรอกครับที่แยกออกมาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางจิตวิทยาเองเขามีการจัดกลุ่มแบบนี้เพียงเพื่อจะได้เหมือนกับสื่อสารได้ง่ายหรือว่าใช้ใช้ในการศึกษาต่อเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยทุกคนมีความคิดทั้งคิดบวกและคิดลบได้
อืม ค่ะ อือฮึ อือหือนะคะ
นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าความคิดลบมันคิดแบบ บ่อยเหลือเกินตลอดเวลาที่อ่าในช่วงเวลานี้มีความคิดลบมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
มันส่งผลกระทบอะไรกับคนคนนั้นบ้างคะ
ครับเอ่อก็มีผลกระทบได้ทั้งทางด้านที่ดีและทางด้านที่ไม่ดีนะครับ
อืมค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าความคิดลบเนี่ยเป็นความคิดที่มันมีในมนุษย์ทุกคน
ค่ะ
เนื่องจากว่าเวลาที่คนเราเนี่ยเจอสถานการณ์อะไรนะครับ
อือหือ
เช่นสถานการณ์ที่เครียดสถานการณ์ที่เป็นอันตราย
อืม
คนเราเนี่ยในสมองของคนเราเนี่ยจะจำสิ่งเหล่านี้ไว้
ค่ะ
ทำไมเขาถึงต้องจำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นภัยกับตัวเองนะครับถ้าไม่จำเนี่ยพวกเราก็จะอาจจะตอบสนองได้ไม่ดีนักกับสถานการณ์เหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดูว่าเราเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันมีผลืที่เป็นผลเสียกับตัวเราเป็นอันตรายกับตัวเราเราก็จะจำแล้วเราก็จะคอยคิดว่าเอ๊ะเนี่ยเราต้องระวังนะอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ อ ม อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นข้อดีของการคิดลบมีอย่างเงี้ยนะครับที่ทำให้เราระมัดระวังตัวทำให้เรารอบคอบ
ค่ะ อืมอือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันมากเกินพอดีนะครับเช่นคอยคิดลบตลอดเลยกับทุกสถานการณ์หรือในบางสถานการณ์ที่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
ค่ะ อือฮึ
ชิงที่จะคิดลบไปก่อนกังวลไปก่อนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ถามว่าผลทำให้เกิดอะไรอันที่นึกง่ายๆเลยคือทำให้เกิดความเครียด
ค่ะ
นะครับและเป็นความเครียดที่บางทีถ้าเราคิดลบอยู่เรื่อยๆก็เป็นความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวเราอยู่เรื่อยๆนะครับเวลาที่มีความเครียดมากเกินไปก็อาจจะทำให้มีผลกับร่างกายได้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงมีผลกับสุขภาพจิตใจด้วย
อืม อืม ค่ะ อืม นะคะ
ครับ
ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าบางทีเนี่ย เอ่อ เหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าประสบการณ์ในชีวิตทำให้เขาเนี่ยเกิดความคิดลบขึ้นมาได้เพราะว่าอ่ะเขาอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีพอมีเหตุการณ์คล้ายๆกันก็จะต้องคิดลบไปก่อนเหมือนกันแบบ
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกว่าระมัดระวังตัวเองป้องกันตัวเองไว้ก่อนค่ะทีนี้ค่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นสาเหตุไหมคะว่าอ่ะประสบการณ์ในชีวิตการที่เขาเจอเหตุการณ์ต่างๆทำให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างคิดบวก หรือว่าคิดลบอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ต้องเริ่มต้นจากอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคนเราทุกคนเนี่ยหลังจากที่เกิดออกมาจากท้องคุณแม่นะ
อืม ค่ะ
เกิดออกมาเนี่ยนะฮะ
อืม
ทุกคนเนี่ยมีแนวโน้มของพื้นอารมณ์หรือพื้นบุคลิกภาพเนี่ยที่แตกต่างกันอยู่แล้ว
อืม อ่า อันนี้คือติดตัวมาตั้งแต่เกิดค่ะอือฮึ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับอาจจะกำหนดโดยพันธุกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีแนวโน้มที่เด็กคนหนึ่งเกิดมาแล้วเอ๊ะคนนี้อารมณ์ดูค่อนข้างง่ายๆนะ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
บางคนอาจจะแบบร้องเยอะหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็มีได้แต่ว่าแน่นอนนั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าโตขึ้นไปแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับการเลี้ยงดูการที่เขาเจอประสบการณ์อะไรเนี่ยก็มีผลอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในหลายๆทีถ้าเขาเจอสถานการณ์นะครับบางสถานการณ์เช่นอะไรที่อาจจะเป็นภัยกับตัวเองอยู่เรื่อยๆก็มีแนวโน้มได้เหมือนกันที่จะทำให้เขามีแนวโน้มที่จะคิดไปทางด้านลบคิดไปทางด้านที่อาจจะเป็นภัยได้ได้เยอะนะครับ
อ่ายากหน่อยค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ อืม อือฮึ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นการศึกษาก็จะบอกว่าหลายๆคนที่เจอว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นคนคิดลบเนี่ยนะครับอาจจะเคยมีในอดีตที่เคยเจอประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าเป็น
อือฮึ
trauma หรือว่าเป็นแบบคล้ายๆกับสิ่งที่มีผลกับจิตใจอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เคยเจอมาก่อนทำให้เขามีภาพจำแบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับ
อา ที่มากระทบกระเทือนจิตใจค่ะอือฮึ อืม ค่ะ อย่างสังคมนี่ถือว่าเป็นสาเหตุที่สำคัญไหมคะอาจารย์ เพราะว่าอ่ะเราก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้การใช้ชีวิตในสังคม อย่างสังคมเมืองเองก็ตาม หรือว่าเอ่อในปัจจุบันที่มันเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบน่ากลัวขึ้น
ครับ
มันทำให้คนเราเนี่ยใช้ชีวิตแบบ คิดลบมากขึ้น หรือว่าอาจจะกลัวว่าอย่างที่เราเคยเห็นในข่าวนะคะโอ้ทั้งอาชญากรรมต่างๆ
ครับ ครับ
หรือว่าจิตใจคนที่มันค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้นแบบนี้มันมี
อืม ครับ
ส่วนมากไหมคะที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายหรือว่าคิดลบเพิ่มมากขึ้นอีก
ครับ ครับแน่นอนครับเรื่องของสังคมเนี่ยเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่มีผลมากนะครับกับการที่จะส่งผลให้คนคนนั้นมีแนวโน้มที่จะมีการตอบสนองกับสิ่งต่างๆหรือว่าจะมีแนวโน้มที่จะคอยคิดลบคิดบวกหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
สังคมสิ่งแวดล้อมมีผลมาก
อือฮึ อือฮึ
แต่ผมเองอาจจะเห็นต่างนิดนึงนะครับว่าที่ว่าสมัยนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นอันตรายหรือว่าสิ่งที่เป็นแบบอาจจะเป็นภัยมันเยอะจริงๆสมัยก่อนสิ่งที่เป็นภัยก็เยอะนะครับ
อืม ค่ะ แต่เราอาจจะไม่ทราบไงคะอืม
ใช่จะจะเห็นว่าจะเห็นว่าสมัยก่อนนี้จริงๆมันมีสิ่งที่ไม่ได้คุ้มครองความปลอดภัยเรานัก
อาค่ะอือฮึ
สมัยนี้จริงๆมีหลายอย่างนะครับที่มาคุ้มครองความปลอดภัย
ค่ะ อือฮึ
จนบางทีกลับกลายเป็นว่าบางทีการที่เราเองคุ้นชินกับการมีสิ่งคุ้มครองความปลอดภัยเยอะเนี่ยื
อือฮึ อ ม
ก็ทำให้เราเอง ปรับตัวกับสิ่งที่เป็นอันตรายหรือว่าปรับตัวกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งลบๆเนี่ยได้น้อยลงเหมือนกัน
อือฮึ อืม อืม
นึกนึกง่ายๆคล้ายๆกับว่าเรามีหลายอย่างช่วยเรามากเลยในการที่จะทำให้ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
จิตใจเราบางทีก็ไม่ได้ปรับตัวกับตรงนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสังคมสมัยนี้จริงๆมีความปลอดภัยอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ก็แน่นอนความไม่ปลอดภัยหรือความอันตรายก็ยังมีอยู่นะครับ
อือฮึ อืม
แต่ทีนี้เนี่ยลักษณะที่มันอาจจะต่างกันไปกับสมัยก่อนๆก็คือว่าสมัยนี้อย่างที่คุณบีมบอกครับ
ค่ะ
เรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของข่าวสารทุกอย่างมันไวมาก
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่องทางในการรับสิ่งเหล่านี้มันเยอะมากนะครับ
อืมอืม
และหลายๆทีมันกลายเป็นว่าสิ่งพวกนี้บางทีมันอาจจะไม่อันตรายเหมือนสมัยก่อนอะสมัยก่อนเวลาอันตรายทีเดียวอาจจะถึงชีวิตเลย
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยอันตรายมันมาเล็กๆน้อยๆแต่มาเรื่อยๆ
อืมค่ะ
แล้วมาไม่หยุดนะครับยิ่งเราเปิด
อืม เปิดรับค่ะ
รับเสพสื่อหรืออะไรอย่างนี้บางทีก็มาเรื่อยๆมาไม่หยุดทำให้มันเป็นความเครียดต่อเนื่องได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืมแต่ก็จริงนะคะบางทีที่เราฟังข่าวที่มันเป็นแบบข่าวร้ายๆแบบเนี้ยทำให้เราก็กังวลมีความเครียดไปด้วยทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องมันอาจจะไม่ได้ใกล้ตัวเราเลยแต่พอเราเสพข่าวเยอะๆมันทำให้เราเกิดมีภาวะความเครียดต่างๆ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราคิดลบแบบนี้เรื่อยๆมีภาวะความเครียดที่มันสะสมเป็นระยะเวลานานๆค่ะ
ครับ
นอกจากในเรื่องของสุขภาพร่างกายแน่นอนมันจะส่งผลกระทบอยู่แล้วแหละอาจจะทำให้เรานอนไม่หลับกินข้าวไม่ค่อยได้ส่งผลกระทบทำให้เราแบบป่วยเป็นโรคต่างๆในเรื่องของสุขภาพจิตล่ะคะมันส่งผลกระทบอะไรได้บ้างคะ
ครับ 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 ครับจริงๆขอเติมจากที่คุณบีมบอกเมื่อสักครู่นี้ก่อนนิดนึงว่า
ค่ะ อืม
สุขภาพร่างกายที่มีผลกับพวกเรื่องของความคิดลบความเครียดเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ก็มีอยู่เยอะนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเวลาคนเราเนี่ยมีความเครียดอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาเนี่ยจริงๆมันส่งผลกับระบบร่างกายได้หลายส่วนเลยหลายอวัยวะเลยนะฮะ
อือฮึ อ๋อ ค่ะ
การทำงานของหัวใจหลอดเลือดหนักขึ้น
อ๋อ
การทำงานของระบบประสาทหนักขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดเป็นโรคต่างๆได้เช่น
ค่ะ อือฮึ อืม
โรคหลอดเลือดโรคหลอดเลือดตามส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจโรคความดันหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะโอ้ภาวะความเครียดนี่
เพราะฉะนั้นเป็นปัจจัยที่มีผลกับโรคทางกายได้เยอะนะครับ
ร้ายเหมือนกันอืม ค่ะ
แต่ว่าถ้ามามาเป็นเรื่องของสุขภาพจิตแล้วเนี่ยก็มีผลกระทบได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพราะว่าสมองของคนเราเนี่ยเวลาเจอความเครียดหรือว่า
อือฮึ
เวลาที่มันคิดลบเยอะๆแล้วมันเหมือนเป็นความเครียดในตัวอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
สมองในส่วนของที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมน
อืม
นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติก็จะทำงานหนัก
อือหือ
นะครับ ส่งผลต่อสุขภาพจิตได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับ
อืม ค่ะ
โรควิตกกังวลหรือแม้กระทั่งความเครียดเองก็เป็นปัจจัยกับโรคทางจิตเวชได้เกือบทุกโรคนะครับเพราะฉะนั้นก็มีผลกับสุขภาพจิตอยู่เยอะ
อืม ค่ะ นะคะแต่คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าโอ้ตายแล้วแบบการคิดลบเนี่ยมันมีแต่โทษจริงๆแต่จริงๆแล้วมันมีข้อดีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ข้อดีของการที่อาจเป็นคนที่ค่อนข้างระแวดระวังหรือว่าคิดลบไม่ได้เป็นคนคิดลบแบบคิดลบตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันมีข้อดียังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
อืม
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าความคิดลบเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราช่วยระวังตัวนะครับเพราะฉะนั้นความรอบคอบเป็นผลหนึ่งของเรื่องของความคิดลบนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม
คือถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไม่เราพูดบวกพูดลบเนี่ยเราพูดให้สื่อสารง่ายนะครับแต่เอาจริงๆแล้วมันก็คือความคิดอะนะครับความคิดรอบคอบมันก็มันก็บางทีเราก็เรียกว่าความคิดลบ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความคิดประเภทหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่สื่อสารให้ง่ายเรียกว่าความคิดลบนะครับอาจจะทำให้เรารอบคอบอาจจะทำให้เราคอยดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราเรื่องของคนอื่น
ค่ะ อือฮึ นะคะ อา ค่ะ อือฮึ
อาจทำให้เราคอยแก้ปัญหาไม่ได้เพียงแต่ปล่อยปล่อยแต่ปัญหาให้ผ่านไปเพราะเราคิดว่าเออยังไงมันก็ผ่านไปได้หรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีส่วนดีตรงส่วนนี้อยู่นะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ แล้วในทางกลับกันการที่เป็นคนที่คิดบวกมากจนเกินไป มันก็อาจจะเป็นโทษได้เหมือนกันเหรอคะอาจารย์
ครับ ครับครับ
อืม
เขาบอกว่าไม่ว่าเราจะสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งสามารถเป็นเป็นโทษกับเราได้เสมอนะครับหรือว่าอาจจะส่งผลอะไรบางอย่างกับเราได้เสมอนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
การที่เราบางเอบางทีเราคิดบวกจนลืมไปเลยว่ามันมีด้านที่เอ๊ะอาจจะเป็นภัยอยู่นะอาจจะเป็นจุดบกพร่องอยู่นะ
อืม อือฮึ อือฮึ
ก็อาจจะทำให้เราไม่ได้แก้ไขปัญหาอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ
อันนี้มันก็น่าจะไปได้แหละอันนี้มันก็น่าจะได้แหละอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าเออเราไม่ได้กลับไปดูเลยว่าเออปัญหานี้มันติดตรงไหนขัดติดขัดตรงไหนนะอันนี้อย่างหนึ่งนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
บางทีทำให้เราไม่ระวัง
อืม
นะครับ กลายเป็นว่าทำอะไรเสี่ยงๆทำอะไรที่อาจจะเป็น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภัยทางร่างกายภัยทางเศรษฐกิจนะฮะคล้ายๆกับว่าเอออันนี้ก็ทำได้นะอันนี้ก็ดีนะทำไปหมดเลยจ่ายตังค์ไปหมดเลยซื้อไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เกิดเป็นภัยทางนั้นได้เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม อืม นะคะทีนี้เราจะฝึกตัวเองยังไงคะอาจารย์ให้อะไม่คิดบวกจนเกินไปหรือว่าสุดโต่งไปทางคิดลบจนเกินไปให้มันอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรอะคิดคิดบวกด้วยแล้วก็บางเรื่องที่ควรจะต้องรอบคอบระแวดระวังก็คิดลบได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อืม
ครับ อืม ครับครับ จริงๆอันที่จะช่วยได้มากเลยก็คือที่เราพูดกันบ่อยๆนะครับการฝึกเรื่องของสติ
ค่ะ อืม
นะครับการรับรู้อารมณ์สังเกตอารมณ์นะครับสังเกตความคิดด้วยนะครับ
ค่ะ อือหือ
อารมณ์กับความคิดนี่ผมอยากแยกให้ชัดเจนนิดนึงนะครับหลายคนเอามาปนกันนะครับ
ค่ะ อืม
อารมณ์เนี่ยเช่นน้อยใจเสียใจ
อือฮึ
ดีใจหรืออะไรเงี้ยนะครับอันนี้คืออารมณ์
ค่ะ
ส่วนความคิดคืออะไรก็ตามที่เราคิดอยู่ในหัวนะฮะอย่างเช่นเออเอ๊ะวันนี้เราจะไปทำอะไรนะเอออันนี้มันเออไม่ค่อยดีนะอันนี้เออดีจังเลยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
เวลาที่เราฝึกสังเกตมันบ่อยๆเนี่ยนะครับสังเกตสบายๆเนี่ยเออตอนนี้เรากำลังเป็นยังไงนะ
อือฮึ อืม
อารมณ์ความรู้สึกเราเป็นยังไงเออตอนนี้ความคิดเราคิดยังไงอยู่เออเราเราเราคิดอันนี้แบบเริ่มจะลบเกินไปแล้วหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ตรงนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ค่อยๆทำให้เราปรับไปได้ว่าเออ
อืม
เรารู้ตัวแล้วนะว่าตอนนี้เรากำลังจมอยู่กับเรื่องลบนี่มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็ค่อยๆถอยห่างจากมันมานะฮะเออพอเรารู้ตัวแล้วเราก็จะได้เริ่มมองมุมอื่นได้เออมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญฝึกสังเกต
ค่ะ อือฮึ อืม อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับสิ่งที่อยู่ข้างในเราไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกความคิดพวกนี้ให้เรามีสติกับสิ่งพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม นะคะลองแยกแยะให้ได้ว่าอันไหนคืออารมณ์อันไหนคือความคิดนะคะแล้วก็มีสติในการที่เราจะเอ่อใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ ใช่ครับ